สวัสดีครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสมุนไพรและก็เรียนรู้สมุนไพรไปด้วยกันนะท่านผู้ชมวันนี้ก็คือเป็นไม้พืชนะครับเป็นพืชเกี่ยวกับ พืชหัวนะครับเป็นไม้หัว เราจะใช้อย่างไรในการที่จะเอาไปปรุงเป็นสมุนไพรในการที่ ร้าน ชากาแฟนะครับคือถ้าหากท่านใดนะครับที่มีร้าน ร้านชาร้านกาแฟนะครับทำเป็นชากาแฟขาย เป็นนะครับเดี๋ยวนี้ก็คือว่าเป็น กิจกรรมนะครับเป็นร้านค้าของตนเองแล้วมากมายท่านผู้ชม ท่านจะขาดสมุนไพรสิ่งนี้ไม่ได้นะครับจริงๆแล้วนะครับเขาก็จะใช้ เหง้าใช้รากในการอัดเป็นแท่งนะครับแล้วก็ไปคนกับ ถ้วยชากาแฟของท่าน รสชาติก็จะกลมกล่อม ไม่เหมือนเดิมท่านผู้ชมและก็จะมีกลิ่นหอมละมุนละไมนะครับทำให้หลายๆคนหลงไหลในรสชาติ รสชาติที่หอมคล้ายๆอบเชยสมุนไพรที่ผมจะต้องพูดถึงนี้ก็คือนะครับ ร้านทำชากาแฟจะขาดไม่ได้เร่วหอมติดตามไปชมเลยครับ วิธีการกินการใช้นะท่านผู้ชม การกินการใช้เนี่ยเราจะใช้ใน ร้านที่เป็นชากาแฟท่านผู้ชมปกติท่านก็จะมีนะครับชากาแฟที่แบบว่าเป็นฉบับของท่านเองนะครับรสชาติร้านนั้นก็จะเป็นอย่างนี้ร้านนั้นก็จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่โจก็ได้ไปเที่ยวนะครับ หลากหลาย ร้านชากาแฟก็ได้ไป ชิมนะครับจริงๆแล้วโจไม่ชอบไม่ไม่ชอบกินกาแฟอยู่แล้วแต่เราก็จะชิมให้รู้ว่า ชากาแฟแต่ละร้านเป็นอย่างไรท่านผู้ชม สักร้านนะครับไม่มีคำว่าเร่วหอมเลยท่านผู้ชมถ้าเราเอาแท่งของเนี่ยที่เขาอัดเป็นอ่าเป็นแท่งของของของรากของเง่าของเร่วหอมเนี่ยเอาไปคนกับ น้ำชาหรือกาแฟเนี่ย รสชาติเขาจะมีกลิ่นหอมละมุนละไม ของความเป็นอบเชยหรือนะครับเพราะว่ากลิ่นเหมือนกันนะครับเขาจะเอาไปทำในร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีท่านผู้ชมแต่วันนี้เราพูดถึงชากาแฟนะครับก็คือเอาที่เป็นอัดเป็นแท่งแล้วไปคน รสชาตินี่หอมละมุนละไมท่านผู้ชมเป็นอะไรหนึ่งเดียวนะครับในการนำวิธีการใช้นะครับก็คือเอาไปคน คนกับชาและก็กาแฟ รสชาติหอมละมุนละไมชะงัดนักแลเลยครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ในการใช้สมุนไพรรากและก็เหง้าที่อัดเป็นแท่งหอมแล้วนะครับก็คือว่าเป็นแท่งหอมไปคนกับชากาแฟท่านผู้ชมรสชาติก็ละมุนละไมหอมและก็ไม่เหมือนร้านอื่นๆเพราะฉะนั้นร้านชากาแฟนะครับต้องมีคำว่าเร่วหอมไปทำการคน รสชาติ สดชื่นบำรุงหัวใจแก้ครับแก้หืดหอบไอ และก็โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ได้อย่างชะงัดนักแลไม่ใช่ชากาแฟ เพียวๆท่านผู้ชมชะงัดนักแลเลยครับ